สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันครับผมพายุเคยผู้ไทยเขาวงอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ พบพ้อกันในฐานคนเอาถ่านคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับก็ เป็นมื้อที่ ลม ลมฝนหรือลมหยังนะครับเพิ่นว่า สิมีพายุฤดูร้อนมามื้อนี้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้เฮาสิมา อ่า อยู่ในฐานคนเอาถ่าน เผาถ่านคือเก่านะครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ มี เรื่องมาเว้าให้พี่ให้น้อง ฟังนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ การเผาถ่าน <coughs> การ อ่า เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็ การนำไปใส่นะครับ อ่ามื้อนี้เผาถ่านเป็นไม้ยูคานะครับ ตัดแล้วประมาณสามมื้อนะครับ สามสี่มื้อ สิมาเผามื้อนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเราสิเรียงไม้เราก็ต้อง เฮ็ดหมอนรองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องรองก้นเพื่อให้ ความร้อนมันแล่นได้ ทั่วถึงนะครับเพราะว่า อ่า ความร้อนมันสิขึ้นมาจากหน้าเตาแม่นบ่ครับเราเฮ็ดเอียงขึ้นมา ความร้อนมันสิขึ้นข้างบนแล้วก็จั่งสิ วนลงข้างล่าง วนลงข้างล่าง แล้วก็วนขึ้นมานี่ความร้อนออกนี่นะครับเลี่ยงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราสิ หาไม้ฮองนะครับ ครับตอนนี้เราก็เลี่ยงไม้นะครับ สำหรับ การเผาถ่าน ของเรานะครับ ผม เคยเอาไป ทดลองแล้วเอาไปขายนะครับเอาไปขาย ขายได้ ห้าร้อยกิโล ได้เงินอยู่สี่ร้อยบาท นะครับได้เงินอยู่สี่ร้อยบาท แต่ว่าถ้าเอามาเผาถ่านนะครับ ถ้าเอามาเผาถ่านนี่ สิได้เงินอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับเจ็ดแปดร้อย เจ็ดถึงแปดร้อยบาท แล้วก็เฮายัง อันแค่ถ่านนะครับนี่ แค่ถ่านนะครับ ประมาณหกเจ็ดร้อยบาท ขายกระสอบละร้อย หกสิบนะครับ แต่ เฮาบ่ได้รวมน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้ารวมกับน้ำส้มควันไม้เข้าไปนี่ โอ้พี่น้อง ห้าร้อยโลนี่สิได้ประมาณอยู่ว่าง สองพัน นะครับ สิได้อยู่ประมาณ สองพัน นี่คือเป็นหยังผมคือบ่ขาย เอ่อ ให้กับโรงงานเขา นะครับนี่ก็คือ มัน เฮาได้ หลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นเกล็ดถ่าน บ่ว่าสิเป็นขี้เถ้าบ่ว่าสิเป็นน้ำส้มควันไม้ นะครับ เราก็เอากลับมาใส่ในภาคการเกษตรของเราได้นะครับพี่น้อง อ่ะเรียงไม้ก็คือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง เรียงไม้จาก เล็กไปหาใหญ่นะครับ เล็กล่างใหญ่บนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เล็กล่างใหญ่บน ว่าน้ำส้มควันไม้นี่ก็ประโยชน์ เป็นทั้ง ปุ๋ยเป็นทั้งฮอร์โมน เป็นทั้ง สารไล่แมลงนะครับ น้ำส้มควันไม้นี่ บ่ว่าสิเป็นภาคการเกษตรภาคครัวเรือนหรือสิเป็น เอ่อ ใส่กับ ปศุสัตว์จังซี่ก็ได้นะครับเพราะว่าสิดับกลิ่นเหม็น อ่ะลม แห้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็น เอ่อ ดับกลิ่นเหม็นในคอกปศุสัตว์นะครับบ่ว่าสิเป็นการไล่แมลงไล่ยุง เอ่อ ให้กับคอกสัตว์ของเฮานี่ก็ ก็ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้เนาะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็น ใส่กับภาคการเกษตรครับการ ไล่แมลงศัตรูพืช การเร่งการเจริญเติบโต นะครับหรือสิเป็นฮอร์โมนการ เพิ่มการติดดอกติดหมากติดผลนะครับเฮ็ดให้ผลไม้เฮากรอบหวาน เฮ็ดให้ ต้นไม้แข็งแรงนะครับ อ่า บ่มีแมงบ่มีศัตรูพืชแต่ว่า ถ้าเราใช้สาร อ่าอินทรีย์แบบนี้นะครับเราต้องใช้ต่อเนื่องนะครับ มันจึงสิเห็นผลนะครับ ถ้าเริ่มต้นจากการ อ่าแช่เมล็ดพันธุ์พู้นล่ะพี่น้อง คันปลูกผักปลูกหยังเนาะปลูกข้าว แช่เมล็ดพันธุ์ อืมแล้วก็ฮอดยามนี่ก็ฉีด ผสมน้ำ นะครับ ถ้าเราจะฉีดผักฉีดอะไรนี่ก็ น้ำ ยี่สิบลิตรต่อ เอ่อ น้ำส้มควันไม้ยี่สิบซีซี นี่ก็คือ น้ำส้มควันไม้สูตรเข้มข้นนะครับพี่น้อง น้ำส้มควันไม้ ของไม้ยูคานี่ เอ่อก็สิมี อันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีมันเขามีสารหอมระเหย สาร อ่า <coughs> อันนี้อยู่แล้วนะครับ ที่เป็นปฏิปักษ์กับการ ไล่แมลงไล่หยังนะครับนี่ก็คือเราก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกนะครับ การเผาถ่านนะครับจากเตาอบของเรานี่ บ่จำเป็นว่าต้องใส่ไม้ใหญ่นะครับพี่น้อง แม้แต่ใบไม้ดอกกุหลาบ เราก็สามารถเผาออกมาแล้วเป็นรูป ทรงเดิมได้คือเก่านะครับนี่คือข้อดีนะครับ ข้อดีเฮ็ดแบบนี้แล้ว คือบ่เฮ็ดแบบตั้งหลายคนถามเนาะ พี่น้องหลายคนถามว่าคือบ่เฮ็ดแบบตั้งผมเฮ็ดแล้ว แบบตั้ง เผาบ่เกินยี่สิบนาทีอันยี่สิบเทื่อ ซอดพี่น้องทะลุ อืมได้เฮ็ดใหม่นะครับแต่ว่า ถังแบบนี้นอนแบบนี้ครับสามปี ยังพอได้สบายนะครับ เผาลงไปพี่น้องนี่ละคือข้อดีนะครับ คือข้อดีของ เตา เอิ้นชื่อว่าเตาอีวาเตะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละครับประโยชน์ ที่ อ่าได้จาก การเผาถ่านแล้วก็ ข้อดีของการใช้ เตาแบบนอนแบบนี้นะครับ ก็คือมันสามารถเผาได้โดนนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่า เพราะว่าถังคุ้มมือกับถังละเจ็ดแปดร้อยเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาก็ได้ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือข้อดีเนาะ ข้อดี ของเตารุ่นนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาอยากเฮ็ดอยากได้แบบเด้ไปเฮ็ด ยินดีนะครับยินดี เอาแบบให้ไปเฮ็ดนะครับแล้วก็ ให้คำปรึกษา โดยบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังทั้งสิ้น นะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้ไปเผาเองก็ ยินดีทำให้ นะครับทำให้ ทำให้ เอาค่าถังค่าหยังมาเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เรียบร้อยเลย นะครับพี่น้อง ข้อดีอีกอันหนึ่ง นะครับเวลาเราเผาให้เราเผายามกลางเว้น เขามีป่าไม้ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ป่าไม้ต้นไม้นี้ ให้ควันมันลอยไปนำป่าไม้ของเรานะ ก็คือ เขาจะไปช่วย เป็นอาหารของต้นไม้อีกด้วย นี่คือประโยชน์ของควัน ควันเนาะพี่น้องเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่า อาหารของต้นพืชต้นไม้ก็คือคาร์บอน คาร์บอนนี่ก็คือนี่ล่ะพี่น้อง เผาถ่านก็คือควันนี่ล่ะ นี่ล่ะข้อดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยว สิพาพี่พาน้องไป ตอนเฮาสิ เผากันเลย ตอนเผาเนาะพี่น้องเนาะไปพอกันครับ นี่ครับเฮาเรียงฟืนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ลักษณะการเรียงฟืนเต็มเรียบร้อยแล้ว เราก็สิปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เอาดินกลบนะครับ พี่น้องนะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนครับ สายเราก็ทำมา ตัดพอดีแล้วนะครับ ปิดห้อย ที่ลงเนี่ยจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับปิดไว้ เรียบร้อยครับซ้ำนี้ ซ้ำนี่แหละกัน ใช้ดินกบเลย ง่ายๆสบายสบายครับ ดินนี่คือฉนวนเนาะพี่น้องเนาะ คือฉนวนความร้อนเฮ็ดให้มันร้อน เฮ็ดให้ดินอบ อุณหภูมิได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิ สูงนะครับ ก็สิเฮ็ดให้ถ่านเฮา มีคุณภาพนะครับไร้ควัน ไร้สารก่อมะเร็งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิจุดนะครับจุดเตาแล้วนะครับ ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องคลิปหน้าสิพาพี่พาน้องมาเปิดเตานะครับมาเปิดเตาว่าถ่านสิออกมาในรูปแบบใดแล้วก็สิพาพี่น้องไปลองถ่านนะครับว่า มัน บ่มีควันอีหลีบ่ขี้เถ้า บ่มีหรือบ่หลายอีหลีบ่นะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยเขาวงก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อพี่น้องเด้ออ่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ